การสร้างนิสัยให้ตื่นเช้าไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับหลายคน แต่ในความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องของการฝืนลุกขึ้นจากเตียงเร็วๆเท่านั้น หากแต่เป็นเรื่องของการเปลี่ยนวิธีคิดปรับวิถีชีวิตและสร้างความหมายใหม่ ให้กับการเริ่มต้นวันใหม่ คนจำนวนมากล้มเหลวในการพยายามตื่นเช้า เพราะมองว่าการตื่นเช้าคือภาระ เป็นภารกิจที่ต้องทำให้สำเร็จโดยไร้แรงจูงใจ แต่ในความเป็นจริง ถ้าเราเปลี่ยนมุมมองให้การตื่นเช้ากลายเป็นประตูสู่ความสุขเล็กๆน้อยๆที่รออยู่ข้างหน้า ความรู้สึกต่อต้านในใจก็จะค่อยๆจางลง แทนที่จะมองว่าการตื่นเช้าคือเป้าหมายที่ต้องพยายามอย่างหนัก ลองมองให้มันเป็นแค่ขั้นตอนก่อนจะได้ทำสิ่งที่น่าตื่นเต้นเช่น อ่านนิยายเล่มโปรด ฟังพอดแคสต์ที่ชอบหรือทำสมาธิสั้นๆที่ช่วยให้จิตใจสงบขึ้น การที่มีบางสิ่งบางอย่างรออยู่ในตอนเช้า โดยเฉพาะสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกมีชีวิตชีวา จะช่วยให้เราลุกจากเตียงได้ง่ายกว่าเดิมอย่างมาก อีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่จะทำให้ตื่นเช้าได้อย่างมีคุณภาพคือการนอนหลับที่ดี หากเรายังใช้สมาร์ทโฟนก่อนนอน ดูหน้าจอที่ปล่อยแสงสีฟ้า หรือกินอาหารหนักๆในช่วงดึก ร่างกายก็จะหลับยากและหลับไม่สนิท การดื่มคาเฟอีนหรือแอลกอฮอล์ในช่วงเย็นก็เป็นอีกตัวการที่ทำลายคุณภาพการนอนโดยตรง เพราะมันไปรบกวนระบบประสาทที่ควบคุมวงจรการนอนหลับ การปรับพฤติกรรมเล็กๆเหล่านี้ให้เหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นการวางโทรศัพท์ให้ห่างจากเตียง งดดื่มเครื่องดื่มกระตุ้นระบบประสาทหลังช่วงบ่าย หรือจัดห้องนอนให้สงบผ่อนคลาย ล้วนแล้วแต่ช่วยให้การนอนหลับดีขึ้นและเมื่อตื่นมาก็จะรู้สึกสดชื่นกว่าที่เคย ก่อนเข้านอนถ้ามีเวลาสัก5 นาทีลองเขียนบันทึกดู ไม่จำเป็นต้องเป็นบันทึกแบบเป็นทางการ แค่เขียนสิ่งที่คิด สิ่งที่รู้สึกหรือแค่ระบายความรู้สึกค้างคาใจลงบนกระดาษ วิธีนี้ช่วยให้สมองได้ปลดปล่อย ลดความเครียดที่อาจเก็บสะสมไว้ตลอดวัน และเมื่อความรู้สึกเบาสบาย จิตใจก็จะสงบพร้อมเข้าสู่การพักผ่อนอย่างแท้จริง หลายคนอาจเคยได้ยินว่าการบันทึกเรื่องราวประจำวันเป็นเรื่องของนักเขียนหรือคนช่างคิด แต่ในความเป็นจริงแล้วการเขียนสิ่งที่จะทำพรุ่งนี้ล่วงหน้าแค่ไม่กี่บรรทัดก็ช่วยจัดระเบียบความคิดได้อย่างมาก สมองไม่ต้องคอยจำเรื่องค้างคาอีกต่อไป และนั่นเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้เราหลับได้ง่ายขึ้น อีกสิ่งหนึ่งที่ดูเหมือนเล็กน้อยแต่ทรงพลังมากคือการจดเวลานอนและตื่นไว้ในสมุดบันทึก การเขียนบันทึกเรื่องการนอนทุกวันทำให้เราเห็นภาพรวมของพฤติกรรมการนอนของตัวเองได้ชัดเจนขึ้น เช่นว่าเรานอนไปกี่ชั่วโมงหลับยากหรือเปล่า ตื่นมากี่ครั้งในคืนหนึ่งหรือว่ารู้สึกสดชื่นมากแค่ไหนตอนตื่น เมื่อเราเห็นตัวเองผ่านตัวหนังสือแบบนั้น มันเหมือนเรากำลังสะท้อนตัวตนกลับมาให้เห็น แล้วค่อยๆปรับทีละนิดให้เหมาะกับร่างกาย เช่น ถ้ารู้ว่าตัวเองต้องการนอน 7 ชั่วโมงถึงจะรู้สึกดี ก็แค่เลือกเวลาตื่นให้แน่นอนแล้ว คำนวณเวลานอนให้เหมาะสมตามมา การกำหนดเวลาตื่นให้แน่นอนทุกวัน โดยเฉพาะในช่วงแรกที่เรากำลังฝึกนิสัยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะมันเหมือนการตั้งนาฬิกาชีวิตให้เดินอย่างมีจังหวะ ร่างกายจะเริ่มเรียนรู้ว่าเวลาไหนคือเวลาพัก เวลาไหนคือเวลาตื่น และเมื่อเราทำเป็นประจำร่างกายจะเริ่มตื่นเอง โดยไม่ต้องพึ่งเสียงปลุกเลยด้วยซ้ำ คนส่วนใหญ่มักมีปัญหาตอนวันหยุดคืออยากนอนให้เต็มที่ อยากพักผ่อนให้คุ้มที่สุด แต่การนอนตื่นสายกว่าปกติมากๆ จะทำให้นาฬิกาชีวิตของเรารวน แล้วพอถึงวันทำงานร่างกายจะสับสน ตื่นได้ยากมากขึ้นและรู้สึกเพลียตลอดวัน หากอยากผ่อนคลายจริงๆ การตื่นสายขึ้นในวันหยุดก็สามารถทำได้ แต่ไม่ควรเกิน1 ชั่วโมงจากเวลาปกติเพื่อให้ร่างกายยังรักษาจังหวะเดิมไว้ได้อยู่ อย่างน้อยก็ไม่เสียระบบทั้งหมดในวันเดียว สุดท้ายแล้วสิ่งที่จะทำให้ตื่นเช้าได้อย่างต่อเนื่องคือการเติมความสุขลงไปในเช้าของเรา คนที่ตื่นเช้าแล้วมีความสุขมักจะมีกิจวัตรเล็กๆ ที่ช่วยจุดประกายแรงบันดาลใจให้ตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการดื่มกาแฟแก้วโปรด ฟังเพลงที่ชอบ หรือนั่งรับแสงแดดอ่อนๆหน้าบ้าน หลายคนที่ประสบความสำเร็จในระดับโลก ล้วนมีจังหวะเช้าที่พวกเขาสร้างขึ้นมาอย่างตั้งใจ โฮเวิร์ดชูผู้ก่อตั้งร้านกาแฟชื่อดังระดับโลก ตื่นตั้งแต่ตี 4:30เพื่อชงกาแฟด้วยตัวเอง ส่วนริชาร์ดแบรนสันผู้บริหารของ Virgin Group ตื่นตี 5เพื่อออกกำลังกายและใช้เวลากับครอบครัว การมีเวลาให้ตัวเองในตอนเช้าเป็นเหมือนการลงทุนในจิตใจ และช่วยให้เรารู้สึกควบคุมชีวิตได้มากขึ้น บางคนอาจเลือกกิจวัตรง่ายๆอย่างการดื่มชาหอมๆสักแก้ว ทานขนมเล็กๆเป็นรางวัล เปิดมิวสิกวิดีโอโปรดดูสักเพลง หรือเล่นกับสัตว์เลี้ยงที่บ้าน ทุกอย่างที่ช่วยให้ใจเรายิ้มได้ล้วนเป็นพลังที่ดึงให้เราลุกขึ้นจากเตียงโดยไม่ฝืนใจ นิสัยตื่นเช้าไม่ใช่สิ่งที่เปลี่ยนได้ในคืนเดียว แต่มันคือการเดินทางเล็กๆที่ต้องใช้ทั้งความตั้งใจ ความอดทน และความเข้าใจในตัวเอง เมื่อเราเริ่มต้นจากความสุขเล็กๆรักษาจังหวะที่เหมาะสม และให้นิสัยนี้มีความหมายในแบบของตัวเอง วันหนึ่งเราจะตื่นขึ้นมาโดยไม่ต้องบอกตัวเอง ให้พยายามอีกต่อไป และเมื่อถึงจุดนั้นเราจะไม่ใช่แค่มนุษย์ที่ตื่นเช้า แต่จะกลายเป็นมนุษย์ที่ใช้ชีวิตอย่างมีพลังและตั้งใจทุกวัน จากหนังสือที่ชื่อว่าเลิกเป็นมนุษย์ตื่นสาย นี่คือความหมายที่ลึกกว่าชื่อหนังสือเสียอีก